โฟล์กนะครับ Passat b four ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ เครื่อง สองพัน หัวฉีดนะครับ เครื่อง agg เป็นเครื่องรุ่นหัวฉีดที่ประหยัดแล้วก็วิ่งดี บำรุงรักษาง่ายนะครับ ตัวนี้ ล้อเนี่ยเป็นล้อเดิม เป็นล้อเอ่อกระทะฝาตบนะครับ รถเดิมมือเดียวป้ายแดงผู้หญิงใช้นะครับ เป็นรถที่สภาพใกล้เคียงมือหนึ่งที่สุด สีก็เป็นสีเดิมเลย แล้วก็รถเนี่ยไม่มีชนหนักเลยนะครับ นี่ลองดู ล้อฝาตบคลาสสิกนะครับ ตัวรถเนี่ยเหล็กหนามากทั้งคันนะครับ เปิดปิดประตูทีดัง ดังเสียงแบบแข็งแรงมาก ก็เครื่องยนต์เนี่ยครับ แห้งๆนะครับ ไม่มีรอยอะไร แล้วก็ไม่เคยล้างห้องเครื่อง ลองดู ไดชาร์จใหม่นะครับ Vario <coughs> ดูตะเข็บดูน็อตครับ ไม่มีขยับเลย เบ้าโช้คก็ยังดี นี่ทั้งสองข้างนะครับ รถเป็นรถประกอบนอกนำเข้าทั้งคันนะครับ นี่ดูหลัง firewall เนี่ย ตรงนั้นก็ยังแบบอยู่ครบหมด คันนี้นี่คือสภาพดีมากๆเลยนะครับ สติกเกอร์ที่โชว์ระดับน้ำยาแอร์ที่ควรเติมก็ยังอยู่นะครับ นี่ตำหนิของรถก็จะมีตรงแถวล้อนะครับ ที่เดียวตรงข้างหลังประตูหลังฝั่งคนขับ จะมีไปเบียดมานิดหนึ่งครับ ตามการใช้งาน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัว ทะเบียนเนี่ยความหมายดีมาก เก้าเก้าสี่ศูนย์ เนี่ย ผลรวมออกมานี่ลองไปกดดูก็ดีนะครับ ฝาท้ายสะอาดมากเนี่ย สีนี่คือเดิมโรงงานเลยนะครับ รถไม่ได้มีตากแดดเลย แลกเกอร์ยังเงาๆเลยนะครับ ภาย ภายในของฝากระโปรงเนี่ย น็อตยังไม่มีขยับเลย เม็ดอาร์คกลมๆเนี่ยดูง่ายมากครับ ก็รถไม่ได้โดนมาเลยเนี่ย ดูตามซอกเนี่ยแห้ง สวยมากนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นมุมดูง่ายครับ รถพวกนี้ สปริงฝากระโปรงทำออกมาแบบไม่ต้องใช้โช้คนี่ ทนทาน โฟมเดิมยังอยู่ครบ ยางอะไหล่ เครื่องมือ นี่ก็จะเป็นสีที่ลอกจุดเดียวของรถนะครับ พวงมาลัยเป็น แอร์แบ็ก นะครับ คันนี้นี่ แอร์แบ็ก สองลูก ซ้ายขวา เบาะผ้าลายตุ๊กแกสะอาดมากๆนะครับ น่าใช้ ภายในยังครบเดิมไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ หัวเกียร์ลายไม้นี่ ไฟอะไรก็ยังติดครบหมดตรงเพดาน มีที่แขวนผ้าแล้วก็ legroom ข้างหลังนะครับ ยืดขาได้แทบจะสุดเลย เพราะว่ารถกว้างมากนะครับ นั่งสบาย วิทยุเทป โซนี่ คลาสสิก มากๆ ก็ยังใช้ได้ดีนะครับ นี่หัวเกียร์สวยมากเลยเป็นลายไม้ ส่วนมากจะแตกหักกัน นี่ สติกเกอร์ แอร์แบ็ก ก็ยังอยู่นะครับ รถพร้อมพร้อมใช้นะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน นี่ดูที่ฝาถังน้ำมัน เพลทครบเลย ภาษาเยอรมันเลย รถนำเข้าทั้งคันทางเรือ เบาะผ้าลายตุ๊กแกเดิมๆทั้งคัน ไม่ขาด ไม่สกปรก สะอาดเลยครับ ล่าสุดรถเพิ่งเปลี่ยนปั้มน้ำมาทั้งตัวใหม่เลยนะครับ เบิกใหม่ เปลี่ยนยางหุ้มเพลาตัวนอกมาพร้อมเหล็กรัด แล้วก็ปั๊มพวงมาลัย power ก็เปลี่ยนนะครับ สุดท้ายคือเบิกเปลี่ยนพัดลมหน้าเครื่องใหม่เลยเป็นของ Valeo พร้อมใช้ยาวๆนะครับ